สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 303 ของบ้านมุงพระเครื่องแล้วนะครับมีพระสวยๆ21 รายการมานำเสนอนะครับ20 รายการนั้นองค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษ1รายการนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องเลยนะครับ นี่นะครับแอดไลน์เบอร์โทรบ้านมุงพระเครื่องนะครับไลน์นี้นะครับปึ้งเข้าไปนะครับ ไลน์ชื่อหมูนะครับ เบอร์ติดต่อโดยตรงก็ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลน์โทรหาผมได้ตลอดเวลาเลยนะครับเริ่มในการที่1ของ EP ที่303เลยนะ รายการที่1เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ รายการที่2ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ อันนี้มีคาบกุคาบอะไรเนื้อหาเก่าจัดมากเลยนะครับนี่ รายการที่2นะครับ รายการที่3ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ ลงทองนะครับพระนี้ลงทองนะครับรายการที่3นะครับด้านหลังไม่ได้ลงนะครับไอ้ด้านข้างไม่ได้ลงนะครับด้านหลังก็ลงนะครับ แปะทองมานะครับนี่ รายการที่3นะครับ รายการที่4ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆนะครับแต่ถึงยุคไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบนะครับมีกระท้อหลังนะพระนี้นะครับนี่ มีกระท้อหลังนะครับ มีกระเทาะหลังแล้วมีรอยร้าวมานี่นะครับ เหมือนจะหลุดออกจากกันหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับนี่ แต่เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับ รายการที่4นะครับเมื่อกี้เป็นรายการที่4รายการที่5นะครับ <coughs> เป็นพระสมเด็จกุวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ สมเด็จยันวานะครับ มีกระเทาะมุมเหมือนกันนะครับนี่ เป็นพระสมเด็จยันวานะครับวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ รายการที่6ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ แต่นี่เป็นพิมพ์วัดเกตนะครับ มีกระเทาะมุมเหมือนกันนะครับเจ้าของเขาเก็บไม่ดีนะเขาเก็บรวมกันนะครับ ผมมายังไงผมก็ไลฟ์ไปอย่างนั้นเลยนะ นะครับเนื้อหาเก่าๆจะจัดเลยนะครับรายการที่6นะ รายการที่7 <coughs> เป็นพระเนื้อผงนะครับ เป็นพิมพ์ฉายแสงหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วนะครับพิมพ์นี้ ไม่ใช่ขุดสระนะผมดูว่าไม่ใช่ขุดสระ <coughs> ขอโทษนะครับ อากาศเย็นนะครับพิษณุโลก รายการที่7นะครับสายวัดกิ่งแก้ว รายการที่8ก็ เป็นชินราชนะครับ นี่นะครับเนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับ เป็นพระสายวัดกิ่งแก้วเหมือนกันนะครับชินราชวัดกิ่งแก้วหลวงพ่อเผือกนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับ รายการที่9เป็นพระพิฆเนศนะครับ หล่อโลหะทองเหลืองนะครับเนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับมีตะไบก้นนะครับนี่ เก่ามากเลยนะครับ สายวัดสุทัศน์นะครับสายโบสถ์พราหมณ์ รายการที่10เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ มีต่อโคกด้านข้างนะครับ เป็นเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับนี่ เป็นเตารีดปั๊มนะครับอันนี้เป็นปั๊มนะครับ เป็นหลวงพ่ออะไรที่ไหนสร้างนี่ผมไม่ทราบนะครับมีต่อโค้ดข้างๆนะ นี่นะครับรายการที่10รายการที่11สภาพผ่านการใช้นะครับ เป็นพระขุนแผนนะครับ พนมมือนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ หลังยัน5นะครับ หลังยันตัวนี้เหมือนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ รายการที่11รายการที่12 ก็เป็นพระขุนแผนนะครับ ผงพายกุมารพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ เนื้อผงสีขาวนะครับ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ วัดละหารไร่นะครับ นี่ฮะเก่าๆจัดๆเลยนะครับรายการที่12รายการที่13เป็นพระสมเด็จนะครับลงบนทองนะครับ เนื้อหาก็ คล้ายนะครับคล้ายวัด ละหารไร่เลยนะครับนี่ รายการที่13นะครับนี่ รายการที่14เป็นพระขุนแผนนะครับเนื้อเขียวๆกี่พึ่งติดอย่างนี้ก็ต้องตีเป็นหลวงพ่อทาบนะครับ พระขุนแผนหลวงพ่อทาบนะครับนี่นะครับ รายการที่15เป็นพระนางกวักนะครับ นางกวักหลวงพ่อทาบนะครับวัดกระบกขึ้นพึ่งนะครับนี่ รายการที่15นะครับ รายการที่16เป็นรูปเหมือนเนื้อผงนะครับลงทองนะครับหลวงปู่หมุนนะครับ เนื้อผงนะครับ นั่งสมาธินะครับหลวงปู่หมุนนะครับวัดบ้านจานนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับเป็นเนื้อผง รายการที่16นะครับนี่ รายการที่17 เป็นเหรียญนะครับเหรียญเจ้าสัวนะครับเลี่ยมพลาสติกมาเลยนะครับนี่ เป็นเหรียญเจ้าสัวเลี่ยมพลาสติกนะครับ หลังเรียบนะครับ ห่วงอยู่ครบนะครับนี่ เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้เลยนะครับรายการที่17นะครับ รายการที่18เป็นผ้าหลวงพ่อปานนะครับ พิมพ์ไก่5เส้นนะครับนี่ เนื้อดินนะครับเป็นผ้าเนื้อดินนะครับผงอุดเต็มนะครับ พิมพ์ไก่5เส้นหลวงพ่อปานนะครับนี่รายการที่18นะครับ รายการที่19 <coughs> ก็เป็นพระหลวงพ่อปานนะครับ พิมพ์ขีไก่5เส้นเหมือนกันนะครับนี่แต่คนละสีกับเมื่อกี้นะครับนี่ ได้มา2องค์อันนี้ไม่มี <coughs> ผงอุดนะครับ แต่เนื้อหา ละเอียดดีนะครับ รายการที่19รายการที่20เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับรูปทรงแปลกๆนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นอาจารย์แจ๊ะนะครับอาจารย์แจ๊ะหลวงพ่อเงินอาจารย์แจ๊ะสร้างนะครับ พิมพ์ทรงแปลกตาดีนะครับรายการที่20ครบ20รายการนี้องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการที่21เป็นรายการพิเศษนะ เป็นพระ ผมว่าเป็นพระทางเหนือนะครับเขาเลี่ยมพลาสติกคู่มาอย่างนี้เลยนะครับนี่ พลาสติกมีรอยแตกนะครับแต่เขาเลี่ยมคู่อย่างนี้เลยนะครับ หล่อก้นตันนะครับ2องค์นี้ผมเอา400 บาท พร้อมส่งนะครับเป็นรายการพิเศษนะครับรายการที่21นะครับ ครบ21รายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ